สับปะรดเถอะ เออ สับปะรดมาแหละ เฮ้ย เสียดาย อีกแค่สามตัวก็เต็มจอแล้วอะทุกคน มา mega win เลย ต้องได้สับปะรดนะคะ แตงโมไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร super mega win มาแล้วหมื่นสองไปหมื่นสามกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแตกแล้วนี่นะทุกคนกัมมี่ก็อยู่ในโอซาก้าเจ็ดแปดเก้าเนาะ มาวันนี้มาย้ำกับเกมที่เราเล่นไปเราไม่รอดดีกว่า เออ เกมเดิมๆนะคะ ก็เกม Jungle Delight ก่อนเลย หวังว่าวันนี้จะรอดนะ มีงบอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะทุกคนขอ bet อยู่ที่ เก้าสิบ ก่อนดีกว่า อืม เป็นเกมที่แตกยาก scatter เข้ายากด้วยนะทุกคน คือต้องโชคดีจริงๆอะถึงจะได้ feature แล้วมันเปลี่ยนเป็นแตงโมให้อะลองเปิดโทโบสิ อืม เออ ยังดีนะมีตัวเข้าเยอะ อ่ะ ลอง auto บ้างดีกว่า สิบที แตงโมได้ไหมอ่ะอันเนี้ย โอ้โห ได้ตัวถูก เออ แต่ได้เยอะ เป็นตัวถูกที่ เออ มาห้าตัวเลย มาห้าแถว เสียดายที่มันไม่ใช่ตัวแพงเนาะ ได้ตัวถูกมากเลย อ่า มาให้ลุ้นอีกรอบ เนี่ยมันเลยไปเยอะมากเลยอะทุกคน แต่มันก็ไม่เข้าให้เรา หวังว่าวันนี้ Jungle Delight จะไม่ทำให้เราผิดหวังอีกรอบนะ กลัวแอบเกลือเหมือนกันนะ เกมนี้ เริ่มไม่ค่อยมี feature มาช่วยแล้วอะ feature ไปไหนหมด มาช่วยหน่อยเร็ว เออ แพงๆ ได้แต่ตัวเนี้ย แพงกว่านี้ได้ไหม เหลือสองหมื่นสามแล้วนะทุกคน หายไปแล้วสองพันอืมเงินลดไวมากอะเกมไม่ใจดีให้เราเลย อ่ะ ปิดโทโบ มาน้อยมาก อยากได้แตงโมสักทีอ่ะ ขอแตงโมสักทีได้ไหม มากัมมี่จะลอง bet ร้อยห้าสิบเลยแล้วกันทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เออ แต่ลอง bet เพิ่มดูดีกว่า เผื่อได้เข้า ขอให้เข้าเหอะ โอ้โห เลยไปอีกแล้ว มันมีสักครั้งไหมที่จะหยุดให้มันได้เข้า scatter อ่ะ เออ ต้องอย่างนี้เข้าตอน bet ร้อยห้าสิบสวยงามจ้า เออ ให้ได้อย่างนี้ดิ เพิ่ม bet ไม่ผิดหวัง แต่จะผิดหวังตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ สวย ขอให้มันเต็มเต็มเถอะนะ เปลี่ยนแต่ละตัว ขอให้มันได้ตัว โอ้โห ขอให้มันได้ตัวล็อกหน่อย เออ เหลืออีกสามหมุนว่ะทุกคน เราจะมีดวงไหมเนี่ย เพิ่ม bet ที ไม่ค่อยมีตัวเข้าเลย ต้องอย่างนี้ ต้องเยอะกว่านี้ ขอสับปะรดก็ได้มา เออ แล้วรอบสุดท้ายด้วยนะ โอ้โห กัมมี่ไม่มีดวงจริงๆอะเนี่ยทุกคน เออ ไปต่อแล้วจะรอดปะวะ ได้เข้า scatter แล้วยังไม่รอดเลย นะ ลองไปต่อหน่อยละกัน เผื่อจะได้กำไรเพิ่ม อุตส่าห์เอาทุนมาเยอะนะทุกคน ได้ตายกับเกมนี้อีกรอบแน่เลย เฮ้ย มันแตกยากจังเลยว่า Jungle Delight อ่ะ ลด bet ก่อนดีกว่า bet ร้อย ถ้าได้เข้าอีกรอบนี่สวยเลยนะ หรือไม่ก็ขอ feature ก็ได้นะ เออ เอา feature มาหน่อยเร็ว ไม่มาให้เลย โลโบไปอีก หมื่นห้าแล้วทุกคน เอามาสองหมื่นห้า เงินลดอย่างไว bet สองร้อยแล้วอะเข้าให้หน่อยเร็ว อือหือ มาแต่ตัวเดียว เอา feature มาช่วยกันหน่อยก็ดี อ่ะ หมื่นสองแล้ว โอ้ กดรัวๆคือไม่มีตัวเข้าให้เลย scatter ก็ไม่มา มีคนเล่นเกมนี้แล้วแตกไหมทุกคน โอ้ก็ไม่รู้สึกมันแตกยากนะ โอ้มันไม่ใช่เกมที่แตกง่ายเลยอะ หวังว่าจะเข้าให้หน่อย อืมหืมไม่มาอีกแหละ แถว ฟีเจอร์มาหน่อย แตงโมได้ไหม ได้แต่ตัวถูกๆ ถ้าเป็นแตงโมนี่จะดีมากเลยอะ แต่ก็ยังมีเงินให้เราได้เล่นต่อ มันคงต้องมาแล้วแหละ ยังอีก โอ้ยใช้เวลาเล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย รอบที่สองเนี่ยกว่าจะได้เข้า อืม ยังไม่รอด มา เก้าพันและ เก้าพันสุดท้าย เออ เทอร์โบเลยแล้วกันเนาะ เผื่อหมุนมาปุ๊บ ได้เข้า เข้าหรือเปล่า มาแต่ตัวเดียว ฟีเจอร์ก็ไม่ค่อยมาแล้วว่ะทุกคน เออ หายไปไหนหมด แตงโมได้ไหมเนี่ย ได้แต่ตัวถูกอีกแล้ว เหลือหกพันนะจ๊ะจังหวะนี้ ขอให้ได้เข้าเหอะ รอบสุดท้าย เออ ได้สี่ตัวไปดิ ได้เข้าแล้วทุกคนอย่างไว แต่ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่า ที่รู้ๆคือไม่เล่นต่อแหละ ตังหมด เออ ต้องอย่างนี้มาถึงคือต้องได้อย่างนี้ ขอข้างหน้าอีกตัวเหอะ ให้น้อยจังเลยอ่ะ ขอข้างหน้าอีกตัว เออ ขอให้เต็มเต็มจอนะจ๊ะ รอบนี้ขอแตงโม เมื่อไหร่จะได้แตงโมอ่ะมันเรียงไม่สวยอ่ะทุกคนมันแหว่งข้างหน้า สวยเลย เท่าไหร่สามพันนะ แต่ยังได้น้อยอยู่ คือมันแหว่งข้างหน้าจริงๆอะเนี่ย <laughs> ขอข้างหน้าหน่อยดิ เออต้องอย่างนี้ กว่าจะมาให้คราวนี้ขอแตงโมเหอะ คราวนี้ขอแตงโม เปลี่ยนดีๆเปลี่ยนดีๆ อือหือ ได้แต่ตัวเนี้ย ขอแพงกว่านี้สับปะรดขอสับปะรด มาสับปะรดต้องมาแหละสับปะรดต้องมา ได้ตัวโคตรถูก เหลืออีกหนึ่งหมุนเองอ่ะทุกคน จะได้สับปะรดปะวะสับปะรดเถอะ เออสับปะรดมาแหละ เฮ้ยเสียดาย อีกแค่สามตัวก็เต็มจอแล้วว่ะทุกคนมา mega win เลยต้องได้สับปะรดนะคะแตงโมไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร super mega win มาแล้วหมื่นสองไปหมื่นสาม คุ้มกับที่กัมมี่ยอมทนเล่นจริงๆ เออสามหมื่นสี่ต้องได้อย่างนี้ดิ เนี่ยเสียดายเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ช่องเหลืออีกสี่ตัวเองทุกคนถ้ามันเปลี่ยนให้โอ้โหถ้าเปลี่ยนกล้วยข้างล่างเพิ่มอีกตัวหนึ่งโอเคเลยนะ เออแต่แค่นี้ก็ได้เยอะแหละปิดเสียงเกมเลย โอ้ยกว่าจะได้กำไร ทนเล่นคือนานมากนะคะ Jungle Delight คือมันจะให้ดีเนี่ยมันก็ให้ดีอย่างนี้นะทุกคนคือมันจะให้เกลือก็คือโคตรเกลือเหมือนรอบแรกที่ได้เข้านะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้กัมมี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละค่ะแล้วก็ เออช่วยกดติดตามช่องนี้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กัมมี่ด้วยนะคะเพื่อที่กัมมี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ตอนนี้ที่ช่องนี้กัมมี่ก็มีคลิปแจกด้วยนะทุกคนก็สังเกตง่ายๆเลยคลิปแจกกัมมี่จะมีคำว่ามีแจกตรงหน้าปกคลิปนะคะทุกคนไปร่วมกิจกรรมกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย